ผมเคยคิดนะฮะในสมัยที่ผมลงสมัครผู้ว่าเนี่ยว่าจะต้องเพิ่มรายได้ให้กับคนซึ่งกวาดขยะแล้วก็เก็บขยะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนซึ่งเสี่ยงตอนเช้าๆที่ยังมืดอยู่แล้วเอามากวาดขยะตั้งแต่ตีสี่ครึ่งตีห้าช่วงที่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นอ่ะแล้วก็รถยนต์สัญจรไปมาแล้วก็ขับเร็วเฟี้ยวเลยแล้วก็มีโอกาสเจออุบัติเหตุได้สูงด้วยถ้าเกิดกวาดขยะอยู่ข้างถนนคนมองไม่ค่อยเห็นผมคิดว่าเป็นกลุ่มซึ่งมีความเสี่ยงสูงด้วยแล้วก็ยอมเสียสละเพื่อสาธารณชนเพื่อความสะอาดของท้องถนนคนเก็บขยะก็เช่นเดียวกันยอมเสียสละทำงานที่เหนื่อยแล้วก็ต้องมานั่งเจอกับกลิ่นของขยะนะอดทนกับของสกปรกผมคิดว่าควรจะมีการขึ้นรายรับเงินเดือนสำหรับทุกคนแล้วฮะถ้าเป็นไปได้งบในส่วนนี้มันต้องมี การทวงคืนศักดิ์ศรีนะครับแล้วก็การ ทวงสิทธิขั้นพื้นฐานนะครับแล้วก็ชีวิตและความเป็นอยู่ของพนักงานเก็บขยะซึ่งเป็นความพยายามที่จะแสดงจุดยืนแล้วก็รักษาคุณภาพชีวิตนะฮะโดยที่การต่อสู้เพื่อสิทธิและศักดิ์ศรีความเป็นอยู่ที่ดีของคนเก็บขยะในโคลัมเบียนะฮะตามรายงานโดย The Opener เนี่ยเขากล่าวว่าอย่างนี้ฮะเป็นเวลาหลายทศวรรษแล้วที่คนเก็บขยะ ในเมืองโบโกตาประเทศโคลัมเบียทำหน้าที่รวบรวมคัดแยกและรีไซเคิลขยะของเมือง ในฐานะแรงงานนอกระบบ ซึ่งนอกจากการเก็บขยะจะเป็นงานที่ยุ่งยากมากแล้ว งานนี้ยังอันตรายและเสี่ยงต่อการติดเชื้อหรือเจ็บป่วย จากของเสียที่สะสมอยู่ในขยะอีกด้วย ไม่เพียงเท่านั้นอาชีพคนเก็บขยะยังเผชิญกับการเลือกปฏิบัติและถูกกีดกันจากโครงสร้างนโยบายของภาครัฐ คนเหล่านี้ช่วยทำให้โบโกตาสามารถจัดการขยะได้มากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ตันจากการถูกฝังกลบต่อวัน ด้วยการทำงานจัดระเบียบและรีไซเคิลขยะ พร้อมช่วยให้ธุรกิจมากมายในท้องถิ่นสามารถดำเนินการได้อย่างราบรื่น แต่พวกเขากลับมีรายได้เฉลี่ยเพียงแค่วันละ สามดอลลาร์สี่สิบเอ็ดเซนต์ต่อวัน หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อวันเท่านั้น คนเก็บขยะในโบโกตาจึงลุกขึ้นสู้เพื่อสิทธิศักดิ์ศรีและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยรวมตัวกันก่อตั้งองค์กรสำหรับคนเก็บขยะในโบโกตาของประเทศโคลัมเบีย ซึ่งองค์กรนี้มีชื่อสั้นๆว่า เอ อาร์ บี Association Cooperative de Recicladores de Bogotá นะฮะ เอ อาร์ บี เนี่ยเป็นตัวแทนของคนเก็บขยะ ซึ่งพวกเขาประสบความสำเร็จในหลายระดับ อย่างเช่นในปี สองพันสิบเอ็ด ศาลรัฐธรรมนูญของโคลัมเบีย ที่นู่นมีศาลรัฐธรรมนูญด้วยนะฮะ แต่ว่ามีคำตัดสินที่ว่าคนเก็บขยะมีสถานะการคุ้มครองพิเศษจากรัฐ หน่วยงานของรัฐจึงมีพันธกิจที่จะต้องปกป้องพวกเขา การให้การช่วยเหลือคนกลุ่มนี้เพื่อเอาชนะความยากจนให้ได้ อันนี้เป็นคำวินิจฉัยที่สร้างสรรค์จากศาลรัฐธรรมนูญนะฮะ ของประเทศโคลัมเบียนะฮะที่โบโกตานะฮะ ช่วยเหลือรักษาสิทธิของคนเก็บขยะ เช่นเดียวกันในปี สองพันสิบหก รัฐบาลโคลัมเบียผ่านกฎหมายที่กำหนดการทำงานของคนเก็บขยะ โดยก่อตั้งโครงการ Second Payment เพื่อส่งเสริมรายได้ให้กับคนเก็บขยะ โดยนอกเหนือจากเงินที่ได้จากการขายขยะรีไซเคิลแล้ว คนเก็บขยะยังได้รับเงินส่วนหนึ่ง จากค่าธรรมเนียมการจัดการขยะที่เรียกเก็บจากครัวเรือนด้วย ซึ่งทำให้คนเก็บขยะได้รับเงินตั้งแต่ ห้าสิบ ดอลลาร์ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ต่อเดือน ผมไม่แน่ใจว่าของไทยได้สักเท่าไหร่ แต่ว่าอย่างน้อยควรที่จะอยู่ในระดับนั้นนะฮะ หรือของเรามันเป็นจำนวนเดียวกันแต่ว่าเป็นเงินบาทหรือเปล่า ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นมันก็คือน้อยกว่าเยอะมาก อย่างไรก็ดีนะฮะ ถ้าเป็น ห้าสิบ ดอลลาร์ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ต่อเดือนเนี่ย คนเก็บขยะที่โบโกตาโคลัมเบียเนี่ยได้ผ่านโครงการ Second Payment เนี่ยเป็นรายได้เสริมประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หกพันสองร้อย บาท หรือเพิ่มขึ้นเป็น สองถึงสาม เท่าของรายได้ปกตินะครับ อันนี้เป็นโครงการหนึ่งซึ่งเขาออกมาช่วยเหลือในปี สองพันสิบหก อันนี้คือหลังจากที่มีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญในปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะ ก็คือมีโอกาสเพิ่มสิทธิ์ขึ้นเรื่อยๆนะฮะ และสมควรคนเก็บขยะที่โบกาตาคนหนึ่งเขาบอกว่าเราคือผู้ได้รับประโยชน์จากการต่อสู้ของเราเอง เราคือคนเก็บขยะรุ่นใหม่ที่เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง ผมอยากให้อ่านบทความนี้นะครับ ลงใน The Opener นะครับ มีภาพประกอบด้วยนะครับ เป็นภาพคนซึ่งต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของตนเองนะครับ ชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ด้วยการเรียกร้องรายรับที่อย่างน้อยสูงอย่างที่ควรจะเป็นนะครับ เมื่อคุณทำงานในแบบที่มันเป็นงานซึ่งน้อยคนมีความพร้อมที่จะทำนะครับ แล้วก็หลายคนก็ไม่ได้เต็มใจอยากทำนะแล้วก็ไม่สามารถทำได้นาน แต่ว่าคนซึ่งสามารถทำได้อยู่ทุกวี่ทุกวัน เก็บขยะได้เป็นเดือนๆเป็นหลายๆปีติดต่อกันมีความอดทนสูงนะครับ แล้วก็สมควรที่จะได้รับค่าจ้างซึ่งพอเหมาะพอควรแน่นอนกับสิ่งที่ต้องสูญเสียนะครับ ความยากลำบากในชีวิตนั้นมีอยู่จริงๆแล้วควรจะได้เงินเยอะๆด้วยซ้ำไป ผมไม่แน่ใจว่าของไทยเนี่ยอัตราการเก็บขยะของกทมเนี่ยเขาสามารถเรียกเก็บสูงกว่านี้ได้ไหม ผมเคยคิดนะฮะในสมัยที่ผมลงสมัครผู้ว่าเนี่ยว่าจะต้องเพิ่มรายได้ให้กับคนซึ่งกวาดขยะแล้วก็เก็บขยะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนซึ่งเสี่ยงตอนเช้าๆที่ยังมืดอยู่แล้วเอามากวาดขยะตั้งแต่ตีตีสี่ครึ่งตีห้า ช่วงที่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นอ่ะแล้วก็รถยนต์สัญจรไปมาแล้วก็ขับเร็วเฟี้ยวเลยแล้วก็มีโอกาสเจออุบัติเหตุได้สูงด้วยถ้าเกิดกวาดขยะอยู่ข้างถนนคนมองไม่ค่อยเห็นนะครับผมคิดว่าเป็นกลุ่มซึ่งมีความเสี่ยงสูงด้วยแล้วก็ยอมเสียสละเพื่อสาธารณชนเพื่อความสะอาดของท้องถนน คนเก็บขยะก็เช่นเดียวกันยอมเสียสละทำงานที่เหนื่อย แล้วก็ต้องมานั่งเจอกับกลิ่นของขยะนะอดทนกับของสกปรก ผมคิดว่าควรจะมีการขึ้นรายรับเงินเดือนสำหรับทุกคนแล้วฮะถ้าเป็นไปได้งบในส่วนนี้มันต้องมีนะครับผมก็พยายามให้เสริมนะฮะในแต่ละเดือนแต่ละปีที่มีโอกาสเจอเวลาเขาผ่านหน้าบ้านนะครับแต่ว่าเขาผ่านมาเช้าเหลือเกินนะฮะบ่อยครั้งยังไม่ตื่นนะฮะ